ไม่ ห้องน้ำเหรอ มันไม่ ข้าวว่า
It's Rock, the most electrifying move. Yes! People's elbow.
สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายกับวันใหม่ไปนานมากนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะชวนทุกๆคนนะคะ มาดูวันใหม่เล่นซ่อนแอบกันนะ งงละสิซ่อนแอบแบบไหนนะคะ คือต้องเกริ่นก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ใหม่กำลังเก็บบ้านเก็บห้องนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือกองเสื้อผ้าที่วันใหม่แยกออกมาคัดออกมานะคะ แล้วก็ความรกทั้งหลายนะคะ ก็คือเนื่องด้วยว่าวันใหม่เนี่ยจะย้ายบ้านเนาะมันก็เลยต้องการรื้อของออกมาแล้วก็ทำความสะอาดต่างๆนะคะและทีนี้เห็นกองผ้านะคะ ก็เลยคิดแผนหนึ่งได้นะคะ เนื่องจากว่าเราห่างหายจากลงคลิปในช่องนานมากๆนะคะ เพราะว่าจุดโฟกัสของวันใหม่ตอนนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ เลยทำให้เราห่างหายจากตรงนี้ไปเนาะแต่ไงแล้วก็ยังไม่ได้เลิกทำ YouTube นะคะ ทุกคนเรายังทำเพจทำ YouTube เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนยังสามารถติดต่อหรือว่าติดตามผลงานได้อีกเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ถ้าสมมติย้ายไปบ้านใหม่ปุ๊บบ้านใหม่ก็สัญญาว่าจะพยายามลงคลิปเยอะๆนะคะ ทุกคนแล้วก็เออมีคนขอคลิปแกล้งมาเยอะมากนะคะ <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวจะกลับมาทำให้นะคะ จะพยายามแบ่งเวลากลับมา enjoy กับเอ่อ ผู้ติดตามของเพจแล้วก็ YouTube ของวันใหม่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้มีอะไรหลายอย่างคือลงตัวละ จะกลับมารันวงการ YouTube แล้วก็เพจละยังไงนะคะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ อย่าเพิ่งห่างหายกันไปไหนนะคะ ทุกคนสามารถทักมาคุยกันได้นะคะ ปกติมากๆโอเคตอนนี้พี่เต้ยกำลังจะกลับมาจากร้านนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เขาเลิกงานพอดีเนาะเดี๋ยวเราไปเตรียมแผนแล้วก็ไปรอดูกันดีกว่านะจ้า
ไม่ มา ไม่ ไม่ ห้องน้ำเหรอ มันไม่ ข้าวเปล่า
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากมีรายได้เสริมนะคะ วันใหม่แนะนำที่นี่เลยนะคะวินวินสามเก้านะคะหรือว่า แอท เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น สามเก้า นะคะเล่นง่ายให้จริงนะคะที่นี่ที่เดียวจบนะคะแล้วก็มีเกมให้ครบทุกเกมเลยสำหรับสมาชิกใหม่นะคะสมัครแบบไม่มีขั้นต่ำเลยที่สำคัญนะคะยังสามารถลุ้นรับโบนัสสูงสุดถึง ห้าพัน บาทแล้วก็ยังมีแจกสูตร skin ฟรีด้วยนะคะเพียงเงินแค่หนึ่งบาทเนี่ยก็สามารถถอนได้ใครสนใจนะคะก็ add ไปเลยที่ แอท เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น สามเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะคะทุกคน
อยู่ไหนวะ ห้องน้ำมีไหม โอ้โหห้องน้ำก็ไม่มีไปไหนวะ เที่ยวดีกว่ามั้ง ไง เสื้อผ้าอะไรเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย เสื้อผ้าก็ไม่รู้จะเก็บเลยเยอะแยะไปหมด เฮ้ยกองเสื้อผ้าขยับได้ กองเสื้อผ้าขยับ กองเสื้อผ้าขยับได้
รู้ได้ไง
แม่รู้ได้ไงกูไปตั้งกล้องหน้าห้องน้ำเนี่ยนะ กูตั้งกล้องหน้าห้องน้ำ
รู้ได้ไง
โอ้โหตกใจตกใจ ตั้งกล้องหน้าห้องน้ำมึงไม่คิดว่ากูไปหามึงในห้องน้ำเหรอว่างเหรอ
เขาอุตส่าห์อยู่ในนี้ตั้งนานทำไมเห็นมาหาแป๊บเดียวเอง
โอ้ น่าจะปล่อยให้อยู่นานๆนะ น่าจะกระโดดแบบทิ้งศอกอะ มวยปั้มอะ
It's Rock, the most electrifying move. Yes! People's elbow!
คือแบบคือแบบเมื่อกี้ ครั้งแรก
ไม่รู้แล้วไงใช่ไหมถ้าไม่รู้นี่ดีนะเขารู้ถ้าเขาไม่รู้แล้วเขาเหยียบแบบขี้แตกเลยนะ โอ้เอาใหม่ไหมล่ะเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
โอ้หนูอุตส่าห์เซตฉากตั้งนาน
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาทำเป็นไม่เห็นเอาไหม
ไม่เอาแล้วเฟลเร็ว
เอาไหม
เรียนรู้สึกว่าน่าจะแบบสักสิบนาทีอะไรเงี้ยให้หาแบบว่าเมียกูหนีเที่ยวไปไหนนะ เห็นได้ไงอ๋อเห็นกล้อง
เห็นกล้องก่อนก็ต้องรู้ว่าอยู่แถวๆนี้แหละ ในห้องน้ำก็ไม่มีเออ
ไม่เธอแบบไม่สงสัยแล้วว่าเขาแบบว่าตั้งกล้องเอาไว้ทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ไม่สงสัย ทำไม วงนี้น่าจะปล่อยให้หมดลมหายใจอยู่ในกอง
อุตส่าห์ไม่ได้แกล้งตั้งนานอย่ารู้ทันได้ไหมอ่ะ โอ้อุตส่าห์เอากองผ้ามาทับไว้
นี่ไงพอพอพอไม่ได้แกล้งนานนะฝีมือตกอะเป็นไงล่ะ <laughs> ฝีมือตกเอาใหม่ใหม่เอาใหม่อันดับป้าทำเป็นไม่เห็น
ไม่เอาแล้ว
เอาป้าเข้ามาเข้ามาใหม่นะ
ไม่เอาแล้ว อุตส่าห์แบบพยายามเอาผ้าทับตั้งนาน แค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย
คนหน้าแตก